นี่คืออีกหนึ่งวิธีการขึ้นซอสเนื้อสไตล์ญี่ปุ่นที่อยากให้ลองทำกันดูครับ เริ่มจากเอาตัวเนื้อที่เป็นเศษซากครับไป render เอาน้ำมันกับตัวน้ำเนื้อออกมา แล้วก็เอาไวน์แดงครับที่เราทำให้เดือดแล้วเทลงไป นี่คือเหล้าเกาลัดครับเหล้าเกาลัดญี่ปุ่นที่ทำให้เดือดอีกเช่นกันเพื่อดึงแอลกอฮอล์ออกไปเหลือเพียงแค่รสชาติ ต่อด้วยซอสเนื้อมิยาซากิที่มีขายปกติครับแล้วก็เอาสาหร่ายธรรมชาติครับไปทำให้นิ่มด้วยเหล้าเกาลัดอีกทีหนึ่งก่อนจะใส่กลับไปรวมกับซอส demi-glace กระป๋องนี้จริงๆแล้วมันคือ fond de veau ครับ fond de veau ก็คือสต๊อกลูกวัว ขึ้นกระทะให้มันเดือด พอมันเดือดแล้วก็เนี่ยแหละใส่กลับเข้าไปในซอสอีกทีหนึ่งนี่คือเนย วันนี้เราเลือกใช้เนยหมักครับของฝรั่งเศส ต่อด้วย demi-glace แบบเข้มข้นอีกสักหน่อยครับ อันนี้มันจะมีรสชาติแล้วก็กลิ่นที่ลึกลับซับซ้อนมากๆครับอร่อยมากๆ แต่ไม่ต้องทำตามทั้งหมดนะครับนี่เป็นเพียงแค่ไอเดียครับที่คุณสามารถดัดแปลงแบบของตัวเองขึ้นมาได้ครับจะเอาไปทาตอนย่างเอาไปจิ้มก็เข้ากันดีเหลือเกินกับเนื้อวากิวญี่ปุ่น